อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่ตอนย้ายออกไปแล้วเนี่ยมาตรวจเนี่ยอาจจะไม่เจอแล้วเพราะว่าปัญหานี้น่าจะเจอตอนระหว่างใช้เนาะ
ใช่ บอกเลยว่าผู้เช่าเก่าไม่ได้บอกเรา ปัญหาท่อตันถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ บางโครงการไม่มีต้องเรียกช่างข้างนอกเข้ามา ใช้ชีวิตปกติมาด้วยดี จนวันย้ายออกค่ะทุกคน เราก็ไปเช็คแล้วว่า เอ๊ะมันเกิดตรงนี้ได้ยังไง นู่นนี่นั่น ก็เท้าความไปหาผู้เช่า จนทราบได้ว่า
แม่ไก่ไหนเล่า EP นี้นะคะวาวก็อยู่กับมิมนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะคุยกันเกี่ยวกับปัญหาที่เจ้าของห้องนะคะ อาจจะต้องเจอค่ะในช่วงเวลาที่ผู้เช่าเก่ากำลังย้ายออกค่ะ วันนี้นะคะวาวก็อยากจะให้มิมนะคะมาแนะนำนะคะวาวไม่เอาเยอะวาวขอแค่3เรื่องพอ3เรื่องเด็ดๆที่มิมเจออยากจะเล่าอะไรให้คนที่แบบกำลังจะตัดสินใจซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยอยากให้เขารู้ก่อนที่เขาจะตัดสินใจซื้อเช่า
ที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนก็อาจจะ ทราบมาบ้างแล้วเนาะว่าก่อนปล่อยเช่าจะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงปัญหาหลังปล่อยเช่าหรือปัญหาหลังผู้เช่าย้ายออก
อืม
อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นแบบ โหปัญหาหลักเลยแบบหลายๆเจ้าของหลายคนก็ปวดหัวกันมานักต่อนักแล้วนะคะอันเดี๋ยววันนี้มิ้มจะยกมา3เรื่องเด็ดๆเลยดีกว่าที่มิ้มไปเคลียร์ห้องมาเราเจอมาล่าสุด
ขอเรื่องเบาๆก่อนเรื่องแรกใช่
เอาเบาๆเลยใช่ไหม เบาๆเลยค่ะเรื่องผนังห้องค่ะเรื่องแรกคือเรื่องผนังห้องนะคะผนังห้องเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะพอทราบกันแล้วนะว่ามันเกิดได้หลายสาเหตุเนาะผนังห้องมีรอยแตกร้าวเอยหรือว่ามีรอยเจาะเอยอะไรเอยรอยถลอกรอยขูดอย่างเงี้ยค่ะมันก็สาเหตุหลักๆก็จะมีอยู่ประมาณ2สาเหตุคือจากตัวโครงสร้างนะคะและ2จาก
การใช้งาน
การใช้งาน
อืม
ของผู้เช่าอะไรอย่างนี้นะทีนี้เดี๋ยวบิมจะมาพูดในเรื่องของการใช้งานของผู้เช่าดีกว่าค่ะเพราะผู้เช่าหลายๆคนก็พอเราอยู่ห้องไปนานๆเนาะก็อยากจะแบบว่าอุ๊ยอยากจะแบบมินิมอลมินิใจอยากจะแต่งห้องนู่นนี่นั่นก็ติดสติ๊กเกอร์บ้างเอาเจาะผนังติดรูปติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ ซีเรียสอะไรนะแต่หารู้ไหมว่าตอนย้ายออกคือมันจะมีระบุไว้ในสัญญานะคะถ้าหลายๆคนเคยทำสัญญาเช่าจะมีระบุไว้เลยว่าห้ามผู้เช่าเจาะติดรูปหรืออะไรทำอะไรในภายในห้องโดยไม่รับอนุญาตนะคะใช่ตรงนี้ก็ทำให้อะไรนะพอพื้นผนังห้องเสียหายมันก็จะเกิดค่าปรับมีค่าใช้จ่ายขึ้นมา
อืม คือจริงๆแล้วอาจจะมี2แง่2มุมก็คือถ้าเจาะแต่สามารถแบบเคลียร์หรือว่าจัดการคืนได้ในสภาพเดิมอันเนี้ยอาจจะไม่ต้องโดนหักค่าใช้จ่ายอะไรแต่ถ้าตั้งใจที่จะไม่ได้ซ่อมแซมแล้วก็อยากคืนห้องแบบนั้นสภาพแบบนั้นเลยเนี่ยก็อาจจะต้องมีค่าปรับ
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ ใช่ค่ะใช่ที่มิมเคยเจอมาล่าสุดเนี่ยค่ะคือห้องหลังย้ายออกไปแล้วเนี่ยคือคืนห้องมาให้กับเจ้าของแล้วแต่สภาพมันไม่เหมือนเดิมนะคะมีรอยติดสติ๊กเกอร์มีรอยเจาะรอยขีดข่วนผนังอย่างเงี้ยค่ะและไม่ทำกลับให้มันเป็นเหมือนเดิมตรงนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าในมุมมองของมิ้มและที่จัดการปัญหาตรงนี้มานะคะอันดับแรกเลยเราต้องดูเช็คสภาพก่อนว่าผนังห้องตรงนั้นเนี่ยมันเสียหายมากน้อยแค่ไหน
อยากรู้ว่าตอนไปเช็คเนี่ยเราไปเช็คตอนไหนจะเป็นตอนที่ผู้เช่าย้ายของออกหมดแล้วหรือว่าแค่แจ้งว่าจะย้ายออกนี้เราเข้าไปดูเลย
ต้องหลังย้ายออกไปแล้วค่ะ
หมายถึงว่าของเอาของต้องของออกหมดทุกชิ้นแล้วแล้วเราค่อยไปตรวจทีละส่วนอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
แล้วเวลาไปตรวจเนี่ยต้องตรวจในขณะที่ผู้เช่ายังอยู่ตรงนั้นด้วยไหม
อยู่ด้วยก็ดีปกติเนี่ยเวลาผู้เช่าจะแจ้งย้ายออกอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะแจ้งเราล่วงหน้าว่าเขาจะออกวันที่เท่านี้เท่านี้เวลากี่โมงเราทีมไปเคลียร์ห้องเนี่ยค่ะก็จะต้องไปตามเวลาตามนัด 1เคลียร์ห้องนะคะว่าเช็คสภาพอะไรมีเสียหายบ้างนะคะ2อุปกรณ์ที่เราส่งมอบวันปล่อยเช่าได้คืนมาครบไหมอันนี้ก็สำคัญและก็จะได้เช็คห้องไปด้วยค่ะว่าที่เราพูดกันเรื่องผนังใช่ไหมผนังเนี่ยมีรอยขีดข่วนไหมเกิดจากความเสียหายอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ย
โอเค อืม คือถ้าจะเอาแบบว่าเป็นอะไรที่สามารถชี้วัดได้เนี่ยอาจจะต้องเอารูป before กับรูป after ก็คือรูปก่อนเข้าอยู่คือปกติแล้วในสัญญาเช่าเราจะมีแนบรูปภาพก่อนที่ย้ายเข้าอยู่อยู่แล้วแล้วก็พอตอนหลังเข้าอยู่ก็เอามาเป็น
อือฮึ ใช่ ใช่ค่ะ
before after แล้วเทียบกันแล้วก็จะมีวงจุดที่จะเอามาคิดเป็นค่าใช้จ่ายซึ่งจะไปหักออกจากค่าประกันออกประมาณนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องดูสภาพด้วยนะคะว่าผนังของห้องของเราเนี่ยมันเสียหายมากน้อยแค่ไหนกรณีที่เราไม่ได้ทาสีผนังใหม่ทั้งห้องเพราะว่าอาจจะมีบางจุดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะใช้วิธีคิดค่าใช้จ่ายเป็นจุด
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้นะคะสำคัญมากๆเลยเพราะว่าจะต้องระบุในสัญญาด้วย จะมีระบุในสัญญาไว้เลยค่ะว่าบริเวณผนังห้องเนี่ยที่เกิดความเสียหายอะทางเจ้าของห้องเนี่ยจะคิดค่าใช้จ่ายเป็นจุดละเท่าไหร่ๆ
เพราะฉะนั้นก็คือสำคัญมากๆที่สัญญาเช่าจะต้องรัดกุมนะคะ
อืม ใช่ค่ะใช่ในกรณีที่ปล่อยเช่าต่อปุ๊บผู้เช่าใหม่เข้ามาเราจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เช่าใหม่โดยการถ่ายรูปเก็บรอยที่เกิดขึ้นเก่านะคะ
อืม หรือว่าเรียกว่ารอย defect
รอย defect เก่าก่อนเข้าอยู่
ก่อนเข้าอยู่เนาะ ค่ะ
ผู้เช่าสำหรับผู้เช่าใหม่นะเราจะถ่ายรูปเก็บรอย defect ตรงนี้ไว้ว่าก่อนเข้าอยู่เนี่ยมันมีรอยนี้อยู่แล้ว
อืม
ทีนี้พอเวลาผู้เช่าใหม่เนี่ยค่ะหมดสัญญาย้ายออกไปเราก็มาเช็ครอยใหม่เท่านั้นเอง
แล้วก็เก็บเงินกับรอยใหม่ของผู้เช่าใหม่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันเยอะมากเกินไปแล้วผู้เช่าคนที่3จะมาต่อก็
ใช่ใช่ อา อืม
อาจจะคลีนให้หมดเลยโดยที่เจ้าของอาจจะเอาเงินของคนเก่าแล้วคนใหม่มารวมกันแล้วก็ทาสีทีเดียวไปเลยเพื่อให้คนที่3จะมาเข้าอยู่อันนี้ก็คือเป็นผนังที่แบบคลีนแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วอคิดว่าแบบว่าเรื่องพวกเนี้ยอาจจะไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเนาะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่พวกเราเจอกันบ่อยในชีวิตประจำวัน่ในการที่ไปคลีนไปเคลียร์ห้องให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ
อือฮึ ใช ใช่ค่ะ
ทีนี้ปัญหาที่2รองลงมาหลังจาก
จะบอกว่ารองลงมาไหมจริงๆมันจะหนักขึ้นนะ
อ้าวเหรอ <chuckles>
เออ มันจะหนักขึ้นนะคะทุกคนปัญหาเนี้ย confirm ได้เลยว่าหลาย ๆ ที่จะเกิดโครงการหลายที่เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้แน่นอนท่อตัน
ค่ะ หมายถึงท่อในห้องน้ำ
ท่อในห้องน้ำเอยท่อ
ท่อซิงก์ท่ออะไรบ้าง
ใช่ท่อในห้องน้ำนะคะท่อซิงค์ล้างจานหรือแม้กระทั่งท่อระบายน้ำที่อยู่ระเบียงตรงนี้เนี่ยค่ะเป็นปัญหาโลกแตกมาก
ค่ะ ระเบียง ส่วนมากเกิดกับชั้นไหนเป็นคอนโดแบบ low rise หรือว่า high rise
จริงๆ low rise ก็เกิดได้นะคะ high rise ก็เกิดได้เหมือนกันแต่ถ้าโครงการ low rise เนี่ยจะเป็นห้องที่อยู่ชั้นเตี้ยๆใช่ชั้นเตี้ยๆหน่อยก็จะมีปัญหาเรื่องการระบายน้ำ
ชั้นเตี้ยๆหน่อย เพราะว่ายังไงเพราะว่าถ้าชั้นเตี้ยๆหมายถึงว่าน้ำข้างบนจากชั้นบนเนี่ยมันไหลลงมารวมผ่านข้างล่างแบบเนี้ยเพราะว่าถ้าตันนี่คือน้ำมันลงมาเยอะแล้วมันมาขังอยู่ประมาณนี้ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะห้องชั้น1เนี่ยจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันแบบว่าระบายไม่ทันซึ่งตรงนี้เนี่ยขอบอกเลยค่ะว่าถ้าห้องในกรณีท่อตันเนาะเกิดจากความการใช้งานของผู้เช่าเก่าเราคิดค่าใช้จ่ายค่าซ่อมแซมต่างๆจากผู้เช่าเก่าเลยค่ะทุกคน
อื
อืมนี่ทีนี้แนวทางการแก้ปัญหานะคะอันดับแรกเรียกช่าง <laughs>
ม เดี๋ยวก่อนจะไปแก้เนี่ยก็คือถ้าท่อตันเนี่ยมันมีปัญหาว่าผู้เช่าเนี่ยยังอยู่อาศัยได้ไหมคือถ้าเกิดแบบว่าท่อตันในห้องน้ำอย่างเงี้ยต้องแบบค่อยแก้ไหมหรือว่ายังไง
อืม หือบอกตรงๆว่าถ้าท่อตันในห้องน้ำใช้ชีวิตลำบากมากเพราะว่าคือพอเราเปิดน้ำจะอาบนิดหนึ่งท่อมันเอ่อขึ้นมาเลยมันเอ่อไม่พอเนี่ยมันจะล้นสิคราวเนี้ยปัญหาใหญ่
อา อ๋อ นั่นแปลว่าคือตอนที่ย้ายออกแล้วเจอปัญหานี้ยังไม่น่ากลัวเท่ากับระหว่างใช้อยู่แล้วมันเกิดท่อตันระหว่างที่ใช้อยู่
อืม อือฮึ ใช่ อือฮึ
อ๋อโอเคก็คืออาจจะเป็นเอฟเฟกต์ตอนที่ตอนย้ายออกไปแล้วเนี่ยมาตรวจเนี่ยอาจจะไม่เจอแล้วเพราะว่าปัญหานี้น่าจะเจอตอนระหว่างใช้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะบางทีนะคะทุกคนบอกเลยว่าผู้เช่าเก่าไม่ได้บอกเราว่ามันเกิดปัญหาใช่ไหมคะแต่ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาสำหรับ
อืม อืม
เราเอเจนต์อย่างเราคนที่ต้องไปเคลียร์ห้องเนี่ยเราก็ต้องประเมินและดูแล้วว่าเฮ้ยปัญหานี้เนี่ยเอาช่างเข้ามาเช็คแล้วอุ๊ยมันเกิดจากไขมันครับมันเกิดจากอะไรลงไปอุดนู่นนี่นั่น
เส้นผมอะไรอย่างงี้
ใช่ซึ่งอันเนี้ยประเมินได้เลยค่ะว่าเกิดจากการใช้งาน
อา
แน่นอนปัญหาท่อตันถือว่าเป็นปัญหาใหญ่
อืม
ถึงบอกว่ามันละ up level ขึ้นมาเรื่อยๆเออเพราะว่าท่อตันปุ๊บเนี่ยคุณใช้ชีวิตลำบากอาบน้ำก็ลำบาก
ค่ะ แล้ววิธีแก้
ถ้าในมุมมองของผู้เช่าผู้เช่าใช้งานใช่ไหม
หมายถึงว่าถ้าแบบว่าท่อมันตันแล้วอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ย
หรือว่า อือฮึ
เรากำลังจะนัดผู้เช่าใหม่เข้าไปดูแล้วเรารู้ว่ามันเกิดปัญหาเนี้ยเราจะต้องเรียกช่างหรือว่าต้องแก้ปัญหายังไงได้บ้างอะ
อ๋อ คืออันดับแรกนะคะถ้าเป็นในตัวเอเจนต์เองประสานโครงการก่อน
อ้อ
ประสานโครงการก่อนนะคะมี
นิติอย่างเงี้ยเหรอ
ช่างไหมช่างนิติไหมหรือช่างโครงการมาให้ขึ้นมาตรวจสอบบางโครงการก็มีสามารถเข้าแก้ไขได้เลยบางโครงการไม่มีต้องเรียกช่างข้างนอกเข้ามาซึ่งช่างข้างนอกเขาก็เชี่ยวชาญอยู่แล้วถูกไหมคะก็สามารถแก้ไขได้ตรงจุดเลยจะดีกว่า
อืม อืม แล้วข้อสุดท้ายเนี่ยแบบขอเบาๆเลยเพราะว่าท่อตันมันหนักมาแล้ว
ก็ว่าหนักแล้วใช่ไหมมันเหมือนจะเบานะ แอร์รั่วค่ะ ทุกคนต้องเคยเจอบ้างแหละแอร์รั่วเนาะ
แอร์ไม่เย็นน้ำแอร์หยดอะไรอย่างเงี้ยต้องเจออยู่แล้ว
น้ำแอร์หยดแอร์รั่วหรือว่าเป็นไอน้ำระเหยออกมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยเนาะแล้วก็สามารถแก้ไขได้ทันมันก็ไม่เกิดปัญหา
อืม
แต่อันนี้จะเล่าเคสให้ฟังล่าสุดเลยค่ะทุกคนคือน้ำยาแอร์หยด
อืม
ผู้เช่าก็แจ้งเจ้าของแล้วแหละเจ้าของก็เข้าไป ส่งทีมช่างเข้าไปแก้ไขหน้างานเรียบร้อยใช้ชีวิตปกติมาด้วยดีจนวันย้ายออกค่ะทุกคนปรากฏว่าทีมมิ้มเข้าไปเช็คห้องกันนะคะไปเจอพื้นบวม
อืมคือพื้นนี่คือเป็นพื้นกระเบื้องเป็นพื้นอะไรเป็นพื้นลามิเนตหรือเป็นพื้นอ๋อเป็นพื้นลามิเนต
ใช่เป็นพื้นลามิเนตเป็นพื้นลามิเนตกระเบื้องยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนู่นนี่นั่นแหละตอนแรกทุกคนก็เข้าใจว่าอุ้ยน้ำหกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เช็คกันไปจนถึงต้นตอว่าเอ้ยตอนที่เราปล่อยเช่าห้องเนี่ยเราจะมีรูป before after ถูกไหมรูป before ก็คือรูปห้องก่อนปล่อยเช่าก็ไปเทียบกันดูว่าเอ้ยตอนเราส่งมอบห้องมันปกตินะทุกอย่างใช้งานได้เราก็มาพิจารณาว่าในส่วนความเสียหายตรงนี้เป็นส่วนของผู้เช่าถูกไหมคะเกิดจากการใช้งานของผู้เช่าและเราก็ไปเช็คแล้วว่าเอ้ยมันเกิดตรงนี้ได้ยังไงนู่นนี่นั่นก็เท้าความไปถามผู้เช่าจนทราบได้ว่าอ๋อ น้ำยาแอร์รั่ว
อืมเหมือนแบบว่ามีน้ำไหลลงมาขณะที่แบบเราเปิดแอร์อย่างเงี้ยแล้วมันมีน้ำไหลลงมาแล้วทีนี้
ใช่ ใช่ ใช้งาน
ก็คือผู้เช่าก็ไม่ได้แจ้งว่ามันมีไหลมาอย่างต่อเนื่องมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือคิดว่าแก้ปัญหาเรื่องแอร์ก็น่าจะจบแล้วแต่ไม่รู้ว่าพื้นน่าจะมีปัญหาต่อมาอีกเนาะตอนแรกเราคิดว่าเบาๆคือแค่น้ำแอร์หยดตอนนี้เริ่มลามไปถึงพื้นบวม
ใช่ อือฮึ ใช่ค่ะ พื้นบวมใช่พอพื้นบวมปุ๊บเนี่ยเอาละมันก็ไม่ใช่งานเล็กๆแล้วถูกไหมคะเพราะว่ากระเบื้องยางหรือว่าลามิเนตต่างๆเนี่ยนะคะบวมแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแบบเขาเรียกว่านะใช้งานต่อได้แล้วอะค่ะ
อืม จะแก้เฉพาะจุดสมมุติว่าบวม2แผ่นอย่างเงี้ยจะแก้แค่แบบว่าแค่2แผ่นก็อาจจะไม่ได้ก็ต้องขยายวงกว้างไปอีกหรือว่าอาจจะต้องแบบรื้อทั้
ใช่ อือฮึ หรือทั้ง
งส่วนทั้งหมดเลยอะใช่ไหม่อา
ใช ใช่ๆก็
ค่ะ
เราก็เอาช่างเข้ามาประเมินหน้างานเลยนะคะว่ามีความเสียหายตรงไหนอะไรยังไงบ้างเนาะแล้วก็ประเมินราคามาเท่านั้นไม่พอนะคะประเมินเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องมาเทียบหาวัสดุเทียบเคียงอีก
สีตรงกันไหมอันไหนใก่ล้เคียงแบบนี้
ใช ใช่ค่ะใช่ซึ่ง ฟังดูงานเล็กนะแต่ว่าไม่เล็กเลยจริงๆเพราะถ้าเกิดว่า คุณไม่มีวัสดุที่เอามาแทนกันได้อะค่ะเอออันนี้ก็ลำบากแล้วคราวนี้
มันไม่สวยด้วยเนาะแต่ตำแหน่งเราต้องดูตำแหน่งด้วยไหมคะคือถ้าเป็นตำแหน่งที่แบบว่าเข้ามาห้องแล้วแล้วเห็นเลยว่ามันไม่เหมือนกันเออหรือว่าจะเป็นมุมอับนิดหนึ่งที่แบบไม่ต้องซีเรียสมากว่าแบบเออสีมันต้องแบบ
อืม อือฮึ ค่ะ
smooth ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูด้วยว่าจุดที่ต้องเปลี่ยนพื้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอันนี้ด้วยไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไงต้องเปลี่ยนค่ะคือยังไงต้องแก้ไขต้องแก้ไขจุดที่บวมตรงเนี้ยให้เรียบร้อยแต่ทีนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าของห้องแล้ว
อืม อืม
ว่าเจ้าของห้องยอมไหมที่จะเปลี่ยนเฉพาะจุดเนี้ยแต่ว่า
จะเปลี่ยนนิดเดียวอา
สีมันถ้ามันหาไม่ได้จริงเหมือนของเดิมจริงๆเนี่ยค่ะเทียบรุ่นเทียบสเปกกันจริงๆแล้วอะก็อาจจะมี diff กันนิดหนึ่ง
อ๋ออืม
แต่ถ้าเจ้าของบางคนไม่ยอมโอ้โฮอันนี้ก็งานหนักเพราะต้องรื้อทั้งห้องค่ะทุกคน
อืม อืม แล้วนอกเหนือจากว่าเอ๊ะน้ำแอร์รั่วลงมาเนี่ยผนังที่เป็น wallpaper พังบ้างอะไรบ้างแล้วก็มาสู่พื้นแล้วเนี่ย
อือฮึ
น้ำแอร์รั่วเนี่ยยังจะเกิดเอฟเฟกต์อื่นๆอีกได้ไหม
มันก็อาจจะลามไปถึงเฟอร์นิเจอร์ด้วย
อ๋อที่อยู่ใกล้เคียงแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบความชื้นแล้วมันทำให้บวมอย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม ใช่ที่อยู่ใกล้เคียง ใช่ค่ะใช่ค่ะเกิดความชื้นแล้วก็เผลอๆนะคะถ้าปล่อยไว้นานอย่างเงี้ยแอร์ก็จะพังด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานช้างอะค่ะมันก็จะลามไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวผู้เช่าที่ใช้ห้องเองเนี่ยค่ะก็ต้องตรวจเช็คสม่ำเสมออย่างเช่นมันเกิดความผิดปกติของน้ำยาแอร์มันรั่วมาแล้วมันรั่วมานานหรือยังรั่วมามากแค่ไหน
อืม อืม
แล้วน้ำที่รั่วมาเนี่ยมันไปทางไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเคสที่มิมเล่าให้ฟังเนี่ยมันไหลลงมาแล้วมันไปขังอยู่ คือเกิดจากน้ำขังตรงพื้นนั่นแหละค่ะ มันก็เลยบวม
อืม
อืม
คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่เราฟังมิ้มมาเนาะก็คือวาว่ามันเป็นข้อดีของทั้งสองส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้เช่าเนี่ยถ้าอยู่อาศัยนะคะในคอนโดที่เราเช่าอยู่เนาะถ้าเรามีการแจ้งสม่ำเสมอว่ามีอะไรเสียหายอะไรต่างๆนะคะถ้าห้องนั้นนะคะยังอยู่ในประกันนะคะผู้เช่าไม่จำเป็นต้องเสียตังค์อะไรเองเลยในการที่ต้องมา
อืม
maintenance ต่างๆนะคะอันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ของผู้เช่าแล้วส่วนผลประโยชน์ของเจ้าของ
อือฮึ
ก็อยู่ตรงที่ว่าเขาจะได้สบายใจด้วยว่าแบบ สามารถซ่อมแจ้งอะไรได้แล้วทีเนี้ย่แบบเขาก็จะรู้สึกสบายใจว่าห้องเขาเนี่ยยังสภาพโอเคอยู่
ใช
100%ยิ่งถ้าเป็นผู้เช่าที่มาเช่าปีแรกนะคะเจ้าของเนี่ยอาจจะแจ้งในกลุ่มบ่อยๆได้นะคะว่าเอ้ยมีอะไรเสียหายไหมแล้วถ้ามีอะแจ้งสามารถแจ้งได้เลยนะเพราะว่าอยู่ในประกันอันนี้ save ทั้งเจ้าของและก็
อือฮึ ใช่
save ทั้งผู้เช่าด้วยก็เป็นไอเดียนะคะที่อยากจะแนะนำเนาะที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะดูแบบ
อือฮึ อือฮึ
soft ๆเพราะมันผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
แต่ในขณะที่เจ้าของห้องที่ไม่เคยเจอปัญหานี้มาก่อนเขาก็คือช็อกเป็นยังไงตีหนึ่งเขายังโทรมา
โอ้โฮ
<laughs>
ฉ่ำเลยค่ะไม่หยุดเลยเพราะว่าด้วยความเจ้าของเขาก็ซีเรียสเนาะคือมันเป็นทรัพย์สินของเขาไงคะอืมแล้วก็อุ๊ยฉันจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงอะพื้นบวมเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงโอ้โฮ
คือก็แบบ no idea เลยว่าจะต้องจัดการยังไงนะคะก็คือเราไม่ได้ละเลยเนาะก็คือจริงๆแล้ววิธีการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยอาจจะถ้าเคยเจอปัญหามาแล้วก็คือสามารถใช้วิธีการเดิมในการแก้ปัญหาได้แต่ว่าอันนี้อยากเอามาเล่าให้ฟังเพราะว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อคอนโดเพื่อลงทุนนะคะคุณไม่ต้องกังวลแค่ก่อนที่จะปล่อยเช่านะก็คือบางคนนะคะอาจจะกังวลแค่ว่าซื้อ
ยิ่งใหญ่ อือฮึ อือฮึ
location ไหนทำเลไหนราคาเท่าไหร่นะคะจะยื่นสินเชื่อผ่านไหมเตรียมเอกสารต่างๆก็คือจบแล้วจริงๆแล้วเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แล้ว EP ต่อไปนะคะ พวกเราจะมาคุย insight เกี่ยวกับเรื่องคอนโดปล่อยเช่าอะไรนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็ฝากติดตามช่องของ Korkaiidea นะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราด้วยนะคะ แม่ไก่ไหนเล่านะคะ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนติดตามช่องทางของ Korkaiidea ทุกช่องทางด้วยนะคะ บ๊ายบาย